กราบสวัสดีนะครับผม อยู่กับผมช่อง TeeTo Story วันนี้เราก็จะไปทริป ที่ จังหวัดสุรินทร์
ตั้งค่าตัวเลยอันแรกอันนี้กัน
ก่อนอื่นเราก็มากัน3คันเหมือนเดิม ZX25R แล้วก็มีหัวหน้าเผ่า Vulcan แต่เดี๋ยวเราไปเติมน้ำมันกันนะครับ ดีครับจ่า ไกลบ่ทางนี่ ไกลแห้งบ่กลับไปทางเก่าไก่กว่าบ่ กลับไปทางเก่าไก่กว่าบ่ เออ ตอนนี้ก็มาถึงกันที่เรียบร้อยแล้วครับผม
มาแล้วครับมาแบบหลง
<laughs> นี่ครับท่านผู้นำ
คนนำทางนำแบบนำมาก
เคยมาไหมครับผมตามจริงเคยมาแล้วขนาดเคยมาเนี่ยถ้าไม่เคยมา
เค ยมา 3 ครั้งขนาด3 ครั้งครับ
3 ครั้ง
อ๋อพอดีเขาทำถนนใหม่
อ๋อก็เลยแบบงงทางเนาะ
ใช่ใช่ครับมันงง
ทางเลี้ยวเนาะงงเนาะ
ใช่ใช่มันงง
พวกป้ายพวกอะไรออกหมด
ใช่ครับ
ขนาดผมเคยมาหายังลืม
มาทริปนี้แล้วปวดตูดมากผมว่าเป็น100 กิโลเลยนะเนี่ย100 กว่ากิโลเลย โอเคเดี๋ยวพาไปดูวิวสวยๆกันครับ บรรยากาศไม่หนาวมันร้อนแล้ว ไปซื้อบัตรก่อนนะบัตรคนละจังหวัด นี่ก็เป็นลานแสดงช้างนะครับผม เรามาถึง เวลาช้างแสดงพอดีนะครับผมบ่าย 2คนก็เริ่มเข้ามาในเวทีแสดงช้างนะครับตอนนี้เราให้ ผู้จัดการนำทางไปซื้อตั๋วให้เราอยู่นะครับผม เดี๋ยวไปดูตอนช้างแสดงเลยนะครับ
จ้า ขอบคุณมากมายนะฮะ แล้วก็ผลงานของสายฟ้ามีหรือยังครับ อยู่คนเดียวของท่าน ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจกับหนุ่มบอลนะครับพลายนิ่งหน่องครับวัย26 ปี เป็นช้างเป็นผู้ที่มีงานเรียกว่าช้างพลายและเชือกนี้กับความสามารถในการปาเป้าครับผม ปาลูกดอกปาลูกดอก ดูนะครับ แต่ไปก่อน ต่อไป สอง ฉุดไม่อยู่ครับฉุดไม่อยู่ is Hula Hoop Elephant Exercise 1 2 3 let's go.
ลุยกันต่อเลยครับแดนโช ครับเดี๋ยวช้างนวดให้ โอเคพร้อมแล้วเชือกแรกครับน้องโมเมทำหน้าที่ เดินข้าม ให้กับคณะเที่ยวทั้งสามท่านจากสุรินทร์แล้วก็จากโคราชในช่วงที่สัตว์ใหญ่สัตว์โตเดินข้ามอธิษฐานไปด้วยนะครับคิดดีทำดีเจตนาดีขอท่านพบเจอแต่สิ่งดีๆพี่น้องโชคดีไม่ใช่ เจริญเจริญเดินทางใกล้ไกลตลอดปลอดภัยทุกเส้นทางครับผม
เธอเจ็บช้ำที่ใด ขอให้เธอบอกฉัน ถ้าเธอ ร้าวหัวใจ ฉันจะคอย เธอได้สบาย ผ่อนคลายในทุกลีลา
มีทั้งงวงมีทั้งเท้านวดให้ครับผม แล้วผู้สุดท้ายจากโคราชมีเส้นติงแห้ง เอาอีกพอแล้ว โอเคเสร็จแล้วลุกกันได้ครับผมปรบมือให้นักการทั้งสองเชือกแล้วก็นักเที่ยวทั้งสามท่านด้วยครับโคราชและก็สุรินทร์นะฮะขอพรแต่ที่ท่านในฐานลงไปเมื่อกี้ไม่ผิดศีลธรรมและไซส์ขอให้ประสบความสำเร็จทุกประการ ครูซ้อมมอเตอร์ไซค์อ่ะโอเคนั่งตัวตรงๆไม่ต้องเกรงครับหนึ่งสอง เยี่ยม ยาวไปครับมือซ้ายยกมือไม่บ่ายนะครับผมเลสยอแฮนไม่บ่ายครับไม่บ่ายโอ้โหโอกาสดีๆนะครับ เหมาะกับคนที่พร้อมที่สุดนะฮะ ก็ต้องการเสียใจจากผู้ใดนะพี่น้อง มือซ้ายไม่บ่ายนะครับ สวยงามมากมายครับ
โอเค สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมแล้วเราจะเดินทางกลับกันแล้วนะครับผม สวัสดีครับ